ครับ จะได้โฟกัสให้กับกล้องได้ถูกครับ ครับผม ชูมือนะครับ ชูมือได้เลยนะครับ กล้องไหนถ้าได้ภาพแล้วบอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเซตต่อไป ยังมีผู้บริหารท่านอื่นๆ ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของเราในครั้งนี้ นี่คือการยกระดับและก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันครับ ครับผม โอเคนะครับ ถ้าได้ภาพแล้วบอกนะครับพี่ๆครับ ได้ภาพแล้วนะครับ โอเคครับ ท่านต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ท่านเลขานุการกรม ท่านสุธีมากมีขอเสียงปรบมือให้กับท่านครับ วันนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของเรานะครับ ท่านสุภชัยสุพันทอง ผู้อำนวยการกองแผนงานขอเสียงปรบมือให้กับท่านครับ ท่านสุมาลีสิริจินดา ผู้อำนวยการกองคลังขอเสียงปรบมือครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านเปรมจันทร์รัตนสุวรรณสิริ ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบภายในขอเสียงปรบมือครับ นี่คือผู้บริหารและผู้ใหญ่ใจดีของเราที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ดูคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยังไงเดี๋ยวให้พี่ๆทีม พี อาร์ และทีม Stage นะครับ คอยดูความสวยงามนะครับ ในเรื่องของการจัดลำดับภาพ ครับผม ครับผม และอีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านทัศนีชัยคุณแสงครับ เรียนเชิญเลยนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ครับผมกล้องไหนชูมือนะครับพี่ๆครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ของเราครับ เป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของโครงการ เพื่อที่พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้มีการ นำภาพไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ นี่คือหนึ่งโครงการดีๆครับ จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
โอเค โอเค รูปครับ
โอเคครับกล้องไหนชูมือนะครับพี่ๆครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ ได้ภาพแล้วนะขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากๆครับ นี่คือความร่วมมือของทุกๆท่านจากหลากหลายฝ่ายนะครับและขอ